ค่ะพี่กอดค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราค่ะกับการส่งตัวละครค่ะ ก็
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายสำหรับการ on air เป็น
ค่ะ
Final EP ของ Harmony Secret นะคะดีรักฉบับเล่นเล่ห์
ค่ะ
เราเดียวก็เลยมาส่งตัวละครกันที่สยามภาวลัยค่ะ ก็เป็นเหมือนประเพณีนะ
เออ
มาดูด้วยกัน
ค่ะ
นะคะ กับแฟนคลับ แล้วก็คงก็จะมี
ค่ะ
ร้องเพลงโชว์มีอะไรกัน
อ่า
ตาม ปกติ
อ่า ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าบัตรโซเอาด้วยพี่ชอโซเอาภายในแบบไม่นานเลย
ค่ะ ก็เหมือนกันกับตอน First นะคะ
ค่ะ
ตอน First กับ Final คล้ายๆกันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวบัตรก็โซเอาค่ะ
จริงๆภูมิใจในตัวลูกสาวเราทั้งสี่คนค่ะพี่ชอดค่ะ
ก็ แหมคลอดมากับมือ
โอ้โห
พ่อกับมือ
ก็ ดีค่ะวันนี้ก็ย้อนกลับไปนะยังคงจำได้ตอนสมัย Affair ที่เป็น
ค่ะ
first ของ Affair เนาะ
อืม
เรายังไม่กล้ามาจัดที่ใหญ่ๆเลยนะไปจัดกันเล็กๆเรารู้สึกเอ๊ะนั้นฟรีแล้วมันน่าจะแบบ
อืม ใช่
เหมือนชวนแฟนคลับกลุ่มเล็กๆที่พอจะรู้จักกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จน Affair จบจนเดินทางมาถึงตรงนี้ที่ว่าเราก็เดินทางมากันไกลพอสมควรสำหรับการที่แบบ น้องๆเขาเติบโตมาแล้วก็ตอนนี้เราก็มีน้องใหม่อีก2คนด้วย
พี่เอสค่ะ
ครับ
ความรู้สึกวันนี้ค่ะพี่เอสค่ะ มาดูลูกพร้อมกับแฟน
<laughs> ใช่ใช่แต่ว่าพี่อาจจะเป็นคนที่ได้ดูก่อนไง
โอเค
อ่า
วันนี้ก็ดูซ้ำอีก
พี่ก็จะเป็นคนที่มานั่งเก็บรายละเอียดมาดู
ค่ะ
feedback
ค่ะ
เวลาแบบว่าคนดูที่แบบเป็นคนดูตัวจริงอ่ะต้องบอกว่าในรอบเนี้ยจะเป็นตัวจริงเพราะว่าเขาแบบเก่งกันมากๆแล้วก็รอกดบัตรแล้วเขาเป็นแค่ประมาณ1,000คนแรกที่แบบว่ากดได้
อ่า ค่ะ
ถ้าพี่จำไม่ผิดครึ่งชั่วโมงป่ะ
ใช่ค่ะประมาณ
ใช่ค่ะ
เออประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับ เจ๋งจริงเจ๋งจริงๆก็หวังว่าวันนี้จะเต็มอิ่มครับ แอบบอกเลยว่าเวอร์ชันวันนี้มันเป็นเวอร์ชัน uncut เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อเกินเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณดูในโรงวันนี้คุณกำไรมากเลยอ่ะ
คุ้มมากคุ้มมาก
คุ้มมาก
ก็ดูจากหน้าพี่เอที่ยิ้มแล้วน่าจะฟินสุดๆเหมือนกัน
เออ <laughs> เดี๋ยว spoil มาก เอาว่ายังไงยังไงก็ happy ending แล้วกัน
อ่า
สมหวังกันทุกคน
อืม
แต่ก่อนจะ
อ่ะ
happy ending ก็อาจจะมีน้ำตาก่อน
อ่า
โอเค
อืม
ใช่อะไรอรรถรสวันนี้
ตามสไตล์ของพวกเรา วันนี้หลายอารมณ์ค่ะ วันนี้เอาจริงๆหลายอารมณ์มาก
ใช่
สัญญาเลย
ค่ะ
นะอันนี้
ตามกลาง
ประสบความสำเร็จ แฟนๆแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่ค่ะจริงๆเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้แฟนๆที่คือปกติหมีผู้หมีก็จะมีฐานทางเอเชียจีนอะไรอย่างเงี้ยหลักๆแต่ว่าช่วงนี้มีทั้งแบบทางบราซิลอเมริกาใต้ฝรั่งเศสอิตาลียังมีเลย
ใช่
ก็เลยต้องฝึกภาษาต่างประเทศเพิ่ม
ใช
หวังชูเลย
่ มีแฟนๆไทยเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ดีใจมากๆที่มีคนเห็นผลงานของเรามากขึ้นค่ะ
หลายคนก็แบบว่าชมว่าคู่เราพัฒนาการการแสดงก็คือมัน
เออ
พุ่งขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่เหรอ
เนาะ
เออใช่ค่ะ
เก่งขึ้นโต
จริงๆคือจริงๆถ้ามีเรื่องที่สามเนี่ยเดี๋ยว professional เลย
จะมีไหมอ่ะ
จะมีไหมนี่
ไม่รู้ว่าดิแม่
จะได้มีหรือเปล่าเนี่ย
พูดไปก่อนอ่ะทุกคนเป็นพยาน
เรื่องที่สามต้องหันไปมองข้างๆนะคะ
เออ
ใช่
มี FC แล้วล่ะ
เฮ้ย
เออ
อย่างมาถึงวันนี้แล้วเนาะหลายคนก็ลุ้น กับเรื่องราวในซีรีส์
ค่ะ
จริงๆก็อยากฝากบอกอะไรตัวละครเรา
โห อุ้ยวันนี้ spoil หรือเปล่าจะพูด <laughs> พูด
ก็จริงๆพวกเราก็ยังไม่ได้ดูขนาดนั้นแต่ว่าก็พอจำเนื้อเรื่องได้ว่าตอนสุดท้ายจะเป็นยังไงคือหมีคิดว่าตอนสุดท้ายอ่ะก่อนที่มันจะ happy ending อ่ะมันจะมีความ เศร้ามีความ action หลายๆอย่างมากเลยใน EP สุดท้ายก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามพร้อมๆกันในโรงวันนี้เลยค่ะ
ใช่ จริงๆมันจะมีซีนที่มี spot ปล่อยออกไปบ้างแล้วแบบ spoil เบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตรงตามนิยายนะจริงๆแล้วก็คือแฟนๆน่าจะรอดูอยู่ค่ะซีนนั้นค่อนข้างจะมี conflict ขนาดใหญ่เกิดขึ้นแต่ว่าก็ทำให้พิสูจน์ความรักระหว่างสองตัวละครนี้ให้เขากลับมารักกันยังไง
พิสูจน์ใจ
ใช่ค่ะ
เบื้องหลังซีนนั้นเป็นไง
โอ้โห
เล่าหน่อย
พูดได้เลยเล่าได้เลยเหรอคะ
ลองเล่าดูนิดนึงสักนิดนึง
ลองสบตากับพ่อแม่กลับมาได้ไหม
อาซีนนั้นอะซีนไหนปะ
ซีนที่
อ๋อจุบจุบเหรออ๋อ
เออใช่
ซีนนั้นเหรอคะคือซีนนั้นน่ะตอนที่หมีถ่ายก่อนที่ซอนญ่าจะเข้ามาพูดเลยว่าซอนญ่าแอบคลอน้ำตาอยู่หลังกล้องเพราะว่ามันดูแบบมันคือมันดราม่าจริงๆ
น่ากลัว ใช่ค่ะ
พวกเรากลัวจริงๆในฐานะตัวละครด้วยอย่างเงี้ย เออทุกคนอยากดูแล้วใช่ไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ใช่จริงๆพี่ปอนอ่ะคือสนิทกันอยู่แล้ว <laughs> แล้วแบบพอมาเล่นในเห็นในมุมที่เขาน่ากลัวคือพี่เขาจะเป็นคนแบบ
เออ อืม
lively มากเขาจะแบบน่ารักกับน้องๆตลอดแล้วพอแบบมาเห็นอีกมุมนึงมันเลยแบบเออมันน่ากลัวมากเลยเราไม่ได้มองเขาเป็นพี่ปอนอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> มันน่ากลัวแล้วอีกแป๊บนึงก็จะเป็นซอนญ่าเข้าไปช่วยค่ะคือแบบน่ากลัวมากทุกอย่างคือแบบสมจริงมากค่ะ
ซื้อลายยังไงคะใส่ทำ
จริงๆแป๊บเดียวเองค่ะวันนั้นแป๊บเดียว
แป๊บเดียวค่ะ
เพราะว่าเรายังไงรู้มือกันอยู่แล้ว
ปล่อยจอยให้พี่ปอนเดินเรื่องต่อไป
เออ
หนูก็เข้าไปฟาดฟันกับเขานิดๆหน่อย
กี่ปีแล้วนะไม่รู้กี่ปีแล้วนะ
ๆสองค่ะหมายถึงว่าตั้งแต่
ไม่ถึงว่าอะไรนะคะ
Affair ใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
กี่ปีแล้วคะรู้จักกันกี่ปีแล้วนะคะ
อ๋อ
เออ
ค่ะตั้งแต่ถ้านับตั้งแต่
ก็
Affair ก็สอง
แต่จริงๆเกินนะเพราะเรารู้จักกันใช่2-3
เกิน
ปีค่ะประมาณ
เออ
ก็ยังไงรู้ใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะดีฟดีฟดีฟ
เออ
เมื่อก่อนคือมองตาก็รู้ใจทุกวันนี้คือมองตาเลย
คือไม่มองตาเลยทุกวันนี้คือแบบ
ทุกวันนี้
ยืน
ได้ยินเสียงหายใจก็รู้
แค่นี้เลย
ห่างตาปุ๊บใช่เปล่าใช่
แค่หางตาคือรู้แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
มันก็เป็นธรรมเนียมเราต้องบอกความรู้สึกกันสักนิดนึง
เออ
ความรู้สึกที่ทำงานด้วยกันมาใช่ไหมคะอุ้ย
เอาแล้วกระดาษทิชชู่
ไม่วันนี้ยังเดี๋ยวมันจะมีแต่ก็คือก็รู้สึกว่าก็ยังรู้สึกดีใจเหมือนเดิมค่ะที่ได้ทำงานแบบกับลูกหมีมันเป็น feel แบบเหมือน safe zone มากกว่าคือเราไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วก็
อืม
มีปรับแค่ปรับให้ character มันอยู่ด้วยกันแล้วมันเข้ากันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะตัวละครมันก็แตกต่างจากเรื่องที่แล้วค่ะแต่รู้สึกสบายใจแล้วรู้สึกว่า
อืม
ซีนดราม่าอะไรเงี้ยถ้าเข้ากับหมีหรือว่า love scene คือทุกๆซีนก็ไม่ได้กลัวอะไรเลยค่ะเราไม่ต้องมานั่งคุยกันก่อนด้วยซ้ำเพราะรู้สึกว่าเราปล่อยจอยแล้วไหลไปด้วยกันมันเป็นอะไรที่เข้ากันอยู่แล้วอะค่ะก็
เหมือนแบบไว้ใจ
ใช่เราไว้ใจกันค่ะก็ดีใจที่ได้ทำงานด้วยกัน
อืมอืมอืม
ลูกหมี
ของหนูก็คือหนูรู้สึกว่าตั้งแต่ Affair จนถึง Harmony อ่ะมีสิ่งหนึ่งที่หมีกับซอนอ่ะพูดกันมากขึ้นก็คือระหว่างทางมันจะมีทั้งเรื่องมีความสุขมีทั้งเรื่องทุกข์บ้างอ่ะแต่ทุกครั้งเดี๋ยวเนี้ยพอทุกข์ปุ๊บอะตกเย็นอ่ะหมีกับซอนจะเริ่มมาถามกันแหละว่าเออวันเนี้ยเหนื่อยไหมรู้สึกยังไงซอนย่ามีเรื่องอะไรเรากล้าพูดกันมากขึ้นเราทำให้ปัญหาในวันนั้นมันก็จบลงนะวันนั้นเลยอีกวันหนึ่งเริ่มใหม่ก็คือเริ่มต้นใหม่
ใช่
happy ใหม่มันไม่มีอะไรคาใจกันเลยอะค่ะมันก็เลยทำงานกันง่ายค่ะ
จริงๆมันดีนะการที่แบบทำงานด้วยกันจนมีคนที่เราสามารถพูดทุกอย่างได้
อืม
ใช่
ด้วย
หลังๆวันนี้จะแบบไม่มีจะรู้สึกแบบนี้เล่าให้ฟังก่อนเลยแล้วหมีก็จะแบบเออเข้าใจเข้าใจแล้วก็แบบปรับคุยคุยกันอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นค่ะ
แล้วเหมือนนักจิตบำบัดอยู่ข้าง
ใช่คือเป็นคนรับฟังที่ดีอะค่ะ
<laughs>
healing กันไปเรื่อยๆวันนี้เราก็จะมาสนุกด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
แฟนเนาะ อย่าบอกอะไร
มาเศร้านิดนึง
มันเศร้านิดนึง
<laughs>
มาดราม่านิดนึงแล้วเดี๋ยวสนุกละ
จริงๆมันก็จะมีซีนหวานๆแหละให้ได้เห็น
มีเอ๊ะมี
สักหน่อยแหละ
มันต้องมี
มีค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะซีนหวานๆตอนที่แฟนได้ดู
สวยมากค่ะมีรับรอง
หมายถึงเราสวยหรือว่า
รับ <laughs> บรรยากาศภาพแล้วก็ทุกอย่างมันสวยมากๆจริงๆจากคนที่แบบถ่ายนะตอนนั้นแล้วก็มีจำได้ว่าหลายๆซีนที่เป็นซีนโรแมนติกอ่ะ ป้าโอที่เป็นผู้กำกับขอเวลาเท่านี้อย่างเช่นว่า5 โมงพระอาทิตย์จะตกเท่าเนี้ย
ต้องเวลาเท่านั้น
คือทำให้มันทันนะตอนนั้นเลยมันก็เลยสุขภาพออกมามันต้องแบบทุกอย่างมันต้องสวยมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอารมณ์ซีนก็คือตามบทตามซีน
ตามบทตามความรู้สึกค่ะ
ใช่ ค่ะ
ไม่มีแบบว่านอกเหนือเนาะ
นอกเหนือ
มีพไว้บ้างค่ะ <laughs> มีพอยบ้างก็รอดูค่ะ
มันก็เป็นไปตาม feeling
ใช่
แต่ที่แน่ๆคือน่าจะสมใจแฟนที่รอดู คู่เรา
ใช่
แอบเศร้าอ่ะจะจบแล้วอ่ะ
แอบเศร้า
อืม
เดี๋ยวรอเรื่องที่สามกันไป
รอเรื่องที่สามกัน
ก็พูดก็เนี่ยแหละเลยพูดไปก่อนไม่รู้ว่ามี
ใช่
เออบอกไว้ก่อนเนาะ
ไหม
ไวมากเลยเหมือนเราเพิ่งเจอกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองหรือเปล่า
เออ
พูดไปก่อนพูดไปก่อนทุก
จบแล้วเหรอ
ใช่เราจบแล้ว
เออแล้ว ทุกคนที่นี่เป็นพยานนะคะ
เออ
หมายถึงว่าเรื่อง
วันดูเนาะ
ที่สาม
เรื่องสาม
เรื่องที่สามโอเค
ใช่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออ
เดี๋ยวต้องปิดท้ายให้พี่สอบพี่เอกกันเรื่องนี้
<laughs>
ใช
เออ
ใช่ค่ะ
่
มาที่
สองสาวค่ะ
ทั้งสองสาวค่ะ
เอาเรื่องนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงคะวันนี้ความรู้สึก
เป็น
เออรู้สึกใจหายนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
นึก
นิดไม่นิดเลยล่ะใจหายเลยเพราะรู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปไวมากๆเลยค่ะ
ไม่เน้นใช่ ใช่ หนูก็รู้สึกใจหายมากเพราะว่าเหมือนเราเพิ่งได้ถ่ายทำกันไปเองแล้วมันมาถึง EP สุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยเพราะอยากดูกับแฟนๆค่ะ
อ่า part ของคู่เราบ้างค่ะเป็นยังไงบ้าง
EP นี้เหรอคะ
ในซีรีส์ จะได้เห็นอะไรบ้าง
เป็นเล่นพูดเลยเดี๋ยวนี้ spoil หมดแน่เลย
ถามใครไม่ถาม
เออ
ลอง spoil สักนิดนึงสักนิดนึง
เออ
โห ก็ พูดอะไร
ก็ happy ดีค่ะ
ค่ะ
ไม่แต่มันจะเศร้าก่อนหรือเปล่าเพราะว่าคู่เรามันยังแบบ
อ่ะใช่
เจ้านายยังไม่ ending
ปูเหมือนเจ้านายเลยว่าคือทุกอย่างจะเกิดขึ้นตามเจ้านายเลยค่ะถ้าเจ้านายทะเลาะกันเราก็จะทะเลาะ
เราก็จะฟ้อง
แต่ เจ้านายดีปุ๊บเราดีเลย
เราจะไปเป็นกาวใจให้เขาหรือเปล่าเพราะว่าเราแอบแบบมีความจริงกันแล้วล่ะ
อืมก็อาจจะเป็นแบบนั้น
รอดูเลยว่าเขาจะงอกันยังไงค่ะ
อ่า
ตามสไตล์เลยค่ะตาม
ตามสไตล์
ตามสไตล์เลยค่ะ
แต่ดูแล้วอาจจะอารมณ์ขึ้นลงนิดนึงว่าเอ้ยแยมเป็นอะไร
ใช่ อ๋อใช่เป็นไบโพล่านิดนึง
สวิงเนาะสวิง
ใช่
สวิงสุดๆเลยค่ะ
เป็นไงบ้างในการทำงานของ partner คู่เราเป็นน้องใหม่ partner
ไม่ถึงทำงานกับเบลเล่
ใช่
ได้ใช่
ไอออกออกมันออกมันออก
หนูดื่มมัทฉะเยอะไปนิดนึง การทำงานกับน้องคือมันค่อนข้างที่จะแบบ
มันออกมันออก
flow มากๆเพราะว่าด้วยความที่น้องเป็นคนที่แบบว่าเวลาคุยอะไรคุยได้ทุกเรื่อง ใช่ค่ะแต่ว่ามันยากตรงที่ว่าคู่หนูมันไม่มีใครเป็นผู้ฟังเท่าไหร่
คือยังไงต่างคนแยก
เป็นผู้พูดเหรอ
เป็นผู้พูดทั้งคู่
เข้าใจไหมอีกเรื่องหนึ่ง
กันพูด
ใช่ค่ะ
เออ
คุยกันอยู่ก็แบบคุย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 แล้วเมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกันนะ
ก็ถูก ไม่เหงาอีกต่อไป
ใช่ค่ะ
และอย่างถ่ายซีนหวานๆคู่เราอย่างเงี้ยมันยากไหมเพราะว่าอันนั้นเขาแบบเคยกินกันมาแล้วหนึ่งเรื่อง
คือหลัง
อันนี้เขาอาจจะโปรมาแล้วหนึ่งเรื่อง
เออ
โอ้ professional มาก
คือยากแค่รู้สึกตอน EP 5ใช่ไหมที่เราที่ มีไปช่วยตอนเมา
อ๋อ ใช่
ใช่รู้สึกยากแค่ตอนนั้นแต่หลังๆก็เริ่มไม่แล้ว
คือมันเป็นครั้งแรกด้วยที่เล่น
ใช่
love scene ก็ได้ตื่นเต้นแต่พอผ่านไปปุ๊บอ้าวชอบเลยล่ะ
ก็เหมือน
เอ้ย
ชอบเลย
ชอบเลย
เฮ้ย
พูดอย่างนี้เรื่องหน้ามันต้องโตขึ้นแล้วนะ
ชอบเลยมันคือยังไง
อ้าวเรื่องหน้า
เรื่องหน้าค่ะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
ชงเก่ง
เห็น
ย้อนกลับมาที่ชอบเลยชอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อ่ะ
หมายถึงว่าชอบบรรยากาศซี
อ่า
น มันแบบมันน่ารักดี
เออ
เขาช่วยมันช่วยกันดีเนาะ
ใช่
เออ
ช่วยกันเล่นช่วยกันเล่น
ค่ะ ใช
ใช่ใช
เออ่
่
เห็นนอกจอก็มี support มีแบบเหมือนส่งดอกไม้ใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
ที่จำไม่ใช่
ใช่
ใช่
เออเห็น support กันนอกจอด้วย
ช่วงนั้น
ใช่เวลาแบบมีงานขั้นขุนอะไรอย่างงี้เขาก็จะเอาดอกไม้มาให้
อ่าอ่า
ใช่
แล้วเราล่ะคะเป็นไงบ้างร่วมงานกับ
โอ้ยรู้สึกว่า คือตอนแรกคือเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเราด้วยที่เล่นด้วยกันคือพี่นี่แบบเป็นคนเก่งมากแบบเขาเล่นมาหลายเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยชอบแบบไปตั้งคำถามกับเขาว่าซีนนี้แบบต้องเล่นยังไงคือเขาให้แบบคำแนะนำตลอดเลย
เป็นไงคะโดนน้องแบบ อ้อนเป็นน้อง
ใช่เป็นน้อง
เห็นน้องอ้อนแบบนี้แล้วเป็นไงบ้าง
ดูยิ้มหวานไม่แล้วสายตาคู่นั้นนะ
คือลุ้นไง
ด้วย
คือแบบก็รู้สึกเอ็นดูค่ะเหมือนเขาแบบว่าแบบเหมือนหมาเด็กอะค่ะ
ชอบเลย
หมาเด็กอะไรที่สาวคนสวย
เขาเท่นะคะ
หนูรู้จักไม่ดีก่อนนะคะ
เออ
ก็
ผมก็
มีอะไรอยากบอกตัวละครหรือบอกกันละกัน
บอกตัวละคร จี ค่ะ
เล่นเล่น
เราตามกินภาษา
อ๋อหมายถึงว่าบอกความรู้สึกกับตัวละครใช่ไหมคะ
คือตัวละครไหนเอาอย่างนี้บอกลาตัวละครอะไรคะจีเหรอ
บอกกับไปเลย
ไปเล่ได้ค่ะ
โอเคค่ะก็ขอบคุณไปเลยที่รับฟังนี่ตลอดเพราะว่านี่ชอบมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวเองเยอะมาก ก็จะคอยฟังคอย แบบว่าดูแลเหมือนกันใช่ค่ะ
เรียกค่ะ
ค่ะหนูก็อยาก ขอบคุณที่สอนหนูแบบเรื่องทางการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องการแสดงด้วยอะไรเงี้ยก็เติบโตต่อไปด้วยกันนะคะ
อ๋อเป็นสาววายค่ะ น่ารัก
เราควรเป็นสาววายด้วยกันแล้วกัน
ทำไมเขาพูดกันแล้วเราเขิน
ชอบไปเกาะแกะลิลลี่เนาะ
ก็น่าเกาะแกะเลยล่ะ
เลิศเลยล่ะ
บอกตัวละคร
บอกตัวละครยังหนูน่ะ
เมื่อกี้บอก
หนูอ่ะหนูอ่ะหนู
เมื่อกี้บอกละครแยมอ่ะ
หนูพูดยัง
กินมัทฉะเยอะเหมือนกัน
อ๋อพี่ลี่พูดแล้ว
พูดแล้ว พี่ลี่พูดแล้วเหรอคะ
ไม่พี่ลี่พูดถึงหนูไง
เออแล้ว
แล้วหนูก็ขอพูดถึงพี่ลี่แล้ว
อ๋อแต่โอเค
งั้นพูดกันอ๋อแล้วอะไรต่อใช่ไหม
ของคนนี้ต้องพูดถึงแฟนๆกลับมาที่ลูก
ได้เลยค่ะ
แฟนของเพราะวันนี้แบบโอ้โหแม่คือของขวัญเยอะมาก
ก็
ทำไมฉันมีลูกพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ภาพรวมก็คือหนูดีใจตั้งแต่วันกดบัตรแล้วค่ะคือตัวซาเองอ่ะซาตื่นมาดูด้วยนะว่า9 โมง 9 โมงละ 9 โมงครึ่งอะไรเงี้ยรอจนกว่าจะบัตรหมดแล้วก็หมดตั้งแต่แบบครึ่งชั่วโมงแรกรีบเป็นคนบอกเลยว่าแบบบัตรหมดแล้วเพราะเราก็ดีใจกันตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่า มันก็แอบเศร้านิดนึงที่มันถึงตอนจบแล้วแต่ก็ อาจจะมีอะไรต่อๆไปก็ ฝากติดตามดูอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆเอาไว้เดี๋ยวก่อน
เหรอ
ฝากไว้ก่อน เพราะว่าบางทีไป fan meet ก็คือนับว่าเป็นผลงานถัดจากนี้ได้ใช่
อ่า
ฝากทิ้งฝากข่าวไว้กัน
ค่ะ ใช่ฝากทุกคนติดตามดูค่ะ
เออ
เพราะว่าก็หลังจากนี้ก็อาจจะมีไป fan meet เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็อาจจะมีงานที่ไทยให้ทุกคนได้เจอกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ support ลูกหมีซ่าแล้วก็ลิลลี่เบนนี่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆนะคะมีรู้สึกว่าครอบครัวเบสตี้อ่ะมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วมีดีใจมากล่าสุดที่รวมพลใต้ตึกรู้สึกว่ามีหน้าใหม่เยอะมากที่เขาบอกเขาเพิ่งมาครั้งแรกนะเขาติดตามจากตัวละครไอวารินก่อนอื่นก็ขอบคุณตัวไอวารินก่อนเลยที่ทำให้คนชอบเนาะ
อืม
ตัวหมอวันอ่ะมีว่ามันก็มีเสน่ห์ของเขาแต่พอมาถึงตัวไอวารินอ่ะคนรู้จักหมีจากตัวละครนี้อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม่มีเขาหมีก็คงยังไม่มีคนรู้จักเยอะขนาดนี้
อืม
ขอบคุณแฟนๆที่คอยติดตามแล้วก็ขอบคุณที่กดบัตรได้ไวขนาดนี้ด้วยค่ะแฟนๆแอบถามว่าแบบเฮ้ยจะมีแฟนมีที่ไทยไหมอะไรไหมหมีอันนี้หมีไม่รู้
<laughs>
อันนี้ต้องรอดูนะคะใช่ค่ะหมีก็ขอบคุณมากๆค่ะอีกหน่อยคงมีผลงานอื่นๆให้ติดตามอีกค่ะ
ให้ติดตาม
กลับมาถามที่พ่อและแม่เรา
ค่ะพ่อกับแม่มา
เอาพ่อกับแม่
ลูกลูกลูกฮอตขนาดนี้แฟนมีต้องทั่วโลกไหมคะพี่จอนค่ะ
ตัวโลก ได้นะคะ
เราก็เล่นเราก็
เออ
เล่นใหญ่คือเดี๋ยวน้องๆเตรียมจะมีกันอีก คิดว่า
คือเอาจริงๆก่อนหน้านี้เขาก็จะ
เดินทางไป
มีงานต่างประเทศอ
แล้วค่ะ
ยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วสำหรับคู่นี้เขาจะไปต่างประเทศกันแบบบ่อยมากๆอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าก็ หลังจากนี้ก็คงมี plan อะไรหลายๆอย่าง ที่ยังต้องทำงานต่อกันไปด้วย แล้วก็อาจจะยังอยู่เกี่ยวกับการเดินทางด้วยแล้วก็งานในไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ รอฟังข่าวแล้วกัน <laughs> รอฟังข่าวแล้วกัน
อุ๊ย
แต่ที่แน่ๆมี fansign
อ่
<laughs>
อ่าใช่ใช่
ใช
ที่แน่ๆคือมี fansign
่
วันที่เท่าไหร่นะ
สนุกมาก ไม่สนุกมากเพราะว่าวันนี้เราเปิดขายเมื่อกี้แอบวิ่งลงไป่ดู
20 ใช
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็คือจะมี secret ก็คือ
เป็น black card
ได้ลุ้นเหมือนกับลักษณะของว่า lucky นี่แหละครับว่าจะได้ร่วมลุ้นเข้าไป งาน fansign
ขายโพลารอยด์
อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีการ์ด
ใน photobook ก็จะมีการ์ดค่ะ
ค่ะ
มีการ์ดถ้าเกิดใครได้การ์ดก็จะได้ร่วมงาน fansign แต่ว่ามันพิเศษกว่านั้นก็คือมันมี
ใช่
black card
อ่า
black card เนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่แค่5ใบ
ค่ะ
เมื่อกี้มีคนถามว่าทั้งหมดมีเท่าไหร่จริงๆอ่ะการ์ดอะครับทั้งหมดอะมี610เพราะฉะนั้นมันมีสีชมพูเนี่ย595และอีก5เนี่ย
5 ใบ
เป็น black card ซึ่ง black card นี่คือตั้งใจแบบพิเศษมากๆแบบไม่เคยทำมาก่อนก็คือ
ซึ่งมันคือความพิเศษ
ยังไง
เช่น จะได้ถ่ายรูป
โพลารอยด์
ใช่ไหมครับ ใช่ก็จะมีทั้ง 4ต่อ1
เขาได้
1 ภาพ
benefit ประมาณ7อย่าง
อุ๊ยตายแล้ว
สำหรับ black card
ลงไป
7อย่าง
ลงไปซื้อเลยเหรอ
7 ภาพ7ภาพก็จะมีแบบ 4 ต่อ 1แล้วก็มี2 ต่อ 1ทั้ง2คู่ แล้วก็มี1 ต่อ 1อีก4นั่นคือครั้งแรกที่ อยากให้รู้สึกว่าพิเศษจริงๆแล้วก็ให้ทุกคนได้แบบได้มาก็คือแบบ อันนี้แล้วแต่ดวงแล้วครับแต่ว่า วันนี้เห็นแล้วออกไปแล้ว1ใบหน้างานเมื่อกี้ สนุกมาก
กรี๊ด กันสนั่นเมื่อกี้สนุกมากค่ะที่เขา
เหมือนกล่องจุ่มเลยอ่ะ
แกะ
ตื่นเต้นมาก
กรี๊ดกรี๊ดกันสนุกมาก
ก็อยากให้ร่วมสนุกกัน ไม่เป็นไรนะครับเอาเท่าที่แบบว่า อยากร่วมมาขอให้ทุกคนโชคดีละกัน
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งก็จะมีการขายทางออนไลน์ด้วยสำหรับแฟนต่างประเทศที่ไม่ได้มาร่วมในวันนี้ก็จะซื้อออนไลน์กันค่ะ
ใช่ครับ ก็จาก ในวันนี้ ตอนนี้ก็ pre-order ได้ครับ
แต่ว่าวันที่ 26
26 ตุลา
ตุลาค่ะก็จะเป็นงาน
เจอกัน
fansign ของเขา
26
ได้ครับผู้โชคดีทั้งหมด600คนครับ เจอกัน
แล้วก็ฝากติดตามงานของทั้ง4คนด้วยนะคะปีหน้าจะมีอะไรกันต่อไป
มีซีรีส์ใหม่
มีไหมคะ
เอาว่ามีแน่ละกันครับ
ไม่ถึงมันแยก
กลัวตกงานขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีใจ
มัน
ค่ะ
กลัวตกงานขนาดนั้น
คือ มันมีแน่อยู่แล้วแต่ว่า
อ้าว
มันจะยิ่งกว่ามีแน่ก็คือต้องรอดูว่ามันคืออะไร
ใช่
ไม่ดราม่าเราใช่ไหมคะ
ไม่รู้มันบอกไม่ได้จริงแต่ว่ามันคงถูกใจ
คือเราคิดว่ามันถูกใจแน่
แต่มันมีเรื่องที่เราอยู่ในใจแล้ว
อ๋อ
มีแล้ว
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ รอ
อย่าเพิ่งนะ นี่รู้ไปด้วยเลย รู้ไปด้วยเลย
ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วค่ะรอแค่ on air เอง
ยัง
รอ
ยังพี่ยัง
อะไรยังขอโทษค่ะ แหมขนาดนั้นเลย
ใจเย็นๆครับ ใจเย็น
แต่ก็เรียกว่าเตรียมรอเซอร์ไพรส์เนาะสำหรับน้องๆเด็กๆ
ค่ะ
ๆทำดีต้องได้ไปต่อค่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะเห็นว่าวันนี้วิ่งรอบกันหลายงาน
เย้มีงานทำละ
ขอบคุณมากๆ
ครับขอบคุณครับทุกคนครับสวัสดีครับ